พี่เกดคะสอบถามหน่อยค่ะตอนที่เราสัพเพเสร็จเนี่ยคือเราอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษใช่ไหมคะ คำตอบคือใช่ค่ะและแถมนอกเหนือไปจากนั้นเรามีบุญอยู่มากมายก่ายกองจากการรวมบุญตรงนี้เราสามารถเผื่อแผ่ไปให้กับหมู่ญาตินะคะบรรพบุรุษก็คือหมู่ญาตินะคะแต่ว่าคราวนี้คำว่าบรรพบุรุษเนี่ยส่วนใหญ่พี่เกดหลับตานึกภาพตามนะเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อชาตินี้ภพนี้อากงอาม่าอาอึ้มเหล่าเจกนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจำได้ในชาตินี้เราจะเรียกว่าบรรพบุรุษแต่ในศาสตร์การสัพเพของบทสวดจักรพรรดิเนี่ยค่ะเราย้อนไปแบบร้อยภพก่อน 2,000 ปีก่อนที่เราเคยเกิดมาได้หมดเลยดังนั้นจะใช้คำว่าสัพเพให้กับบรรพบุรุษได้ไหมก็ถูกต้องละค่ะมาถูกทางละค่ะแต่พี่เกดอยากให้ไอเดียตรงนี้นะว่าสิ่งที่หลวงตาเนี่ยค่ะมักจะสอนอยู่เสมอคือในเมื่อเราสวดมนต์สร้างแสงบุญเอาไว้แล้วให้รวมบุญโดยการนึกถึงหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ขอท่านรวมแสงบุญตรงนี้ผ่านรูปนามของเราแล้วส่งเอื้อเฟื้อออกไปให้กับ ภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุโลกของวิญญาณโอปปาติกะทั้งหมดทั้งมวลที่ยังเวียนว่ายตายเกิดผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดฝากกระแสไปยังรูปรักนะคะที่หลวงปู่หลวงตาและบริวารสร้างขึ้นอธิษฐานเอาไว้ แอบสังเกตคำอธิษฐานนี้ไหมคะว่าสวดมนต์แม้เพียงนิดเดียวสัพเพมีใจรวมอยู่กับคลื่นบุญแม้เพียงหน่อยเดียวแต่จะมีพลังบุญมากมายเหลือเฟือที่จะส่งให้กับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยอย่างผู้คนและสิ่งของเนี่ยค่ะผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดคืออะไรได้บ้าง นึกภาพตามเลยค่ะผู้คนเนี่ยแน่นอนบรรพบุรุษรวมอยู่ในนั้นแล้วนะคะสิ่งของเนี่ยบ้านรถที่ทำงานข้าวของเครื่องใช้หรืออะไรต่างๆให้แสงบุญเข้าไปเกิดสิ่งที่มันมีความเรืองรองที่จะปิ๊งปิ๊งเสกปิ๊งปิ๊งส่งความโชคดีให้กับเราได้ด้วยดังนั้นแล้วการสัพเพในศาสตร์จักรพรรดิเนี่ยจะมีแสงบุญมามากมายเลยแล้วโลกของวิญญาณโอปปาติกะภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุนั่นหมายความว่า ใครก็ตามที่ต้องการแสงบุญมาเอาไปได้หมดเลยคราวนี้คำถามคือโอ้ยแค่สัพเพมันจะทำได้ขนาดนี้เชียวหรือคะนะคะคำตอบถ้าจากประสบการณ์ของพี่เกดนะคะทำได้มากมายกว่าที่เราสามารถจะจินตนาการได้เลยแล้วยิ่งถ้าเชื่อในคำสอนของหลวงตานะคะจะรู้เลยว่าการรวมบุญและเอาบุญมาผ่านตัวเราเนี่ยให้แผ่ออกไปได้อย่างไม่มีประมาณตลอดเวลาเนี่ยคือการสัพเพแม้จะจบเดียวนะคะก็สามารถส่งบุญส่งไปให้ได้หมดทั้งสามแดนโลกธาตุและทุกคนทุกที่ทุกทางเลยวันนี้มีน้องตำรอยมาไหนมา น้องตำรอยเวลาสัพเพเนี่ยตามรอยทำยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อ
พูดได้เลย
สัพเพใช่ไหมครับก็เหมือนที่พี่เกด พูดเมื่อสักครู่นี้เลยครับก็คือ ก่อนที่เราจะทำการสัพเพแผ่บุญ ให้เรานึกถึงหลวงปู่ดู่ก่อนนะครับก็คือขอบารมี พระผู้ที่มีกำลังมากกว่าเรานะครับ ว่าหลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่มีบารมีเต็ม ครับก็คือเหมือนขอหลวงปู่50เรา50แล้วผนึกกำลังกันฮะ แล้วบุญก็จะแบบว่าไม่มีประมาณแผ่ไป ที่หลวงตาเคยบอกว่าแผ่ไปทั่วทั้งสามในโลกธาตุให้สะเทือนใช่ไหมฮะ
โอ้ใช่ใช่คำนี้ดีมากให้สะเทือน
สะเทือนไปสามโลกธาตุครับใช่ คือหลวงตาบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าบุญบารมีเรามีเยอะแค่ไหน งั้นกำหนดหลวงปู่ซ้อนมาที่ตัวเรา แล้วก็ขอท่านช่วยแผ่แล้วแสงสว่างนั้นก็จะเหมือนดั่งแสงพระอาทิตย์ฮะ ใช่
โอ้สาธุเลยนะคะน้องเอ็มเพราะฉะนั้นแล้วการอุทิศให้กับบรรพบุรุษใช่ไหมนั่งได้เอาเก้าอี้มานั่ง พี่เกดก็ต้องตอบว่าใช่เลยค่ะและนอกเหนือไปกว่านั้นในการสัพเพหนึ่งครั้งของเราเนี่ยสามารถรวมบุญแล้วก็ส่งไปได้มากกว่าให้กับบรรพบุรุษดังนั้นแล้วบางทีนอกจากบรรพบุรุษแล้วเราส่งให้เทวดาประจำตัวเราเจ้ากรรมนายเวรของเราหมู่ญาติทั้งหลายแม้กระทั่งฝากไปยังรูปลักษณ์นะคะต่างๆที่ คนทั้งหลายเนี่ยกราบไหว้นับถือบูชาก็จะได้มีแสงสว่างส่งออกไปนั่นหมายความว่าเราเป็นการใช้การสัพเพดีดเชื้อบุญของเราเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกๆบุญกุศลของคนทั้งหลายที่เขาสร้างความดีไม่ว่าจะสวดมนต์ไม่ว่าจะนั่งสมาธิหรือใครก็ตามที่นึกถึงพระแล้วไปทำความดีจะเป็นการลิงก์เครือข่ายสายใยบุญได้หมดเลยดังนั้นแล้วสูดหายใจให้ลึกๆไอเดียในการสัพเพคือเราต้องการแผ่บุญออกไปก็ต้องนึกก่อนว่าเอ๊ะเราจะแผ่บุญเราจะเอาบุญมาจากไหนถ้าเอาจากการสวดมนต์ของพวกเรามันก็ได้แค่นิดเดียวแต่อันเนี้ยหลวงตาก็ให้ไอเดียว่าให้รวมมาให้หมดเลยนะคะเอาความดีทั้งหมดทั้งมวลในสามแดนโลกธาตุตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมมาเพื่อที่จะประคองใจนะคะบทสัพเพใช้เพื่อประคองใจให้อยู่ในคลื่นบุญนะสำหรับตัวพี่เกดจากนั้นเนี่ยพอใจแบบรู้สึกฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งจิงกระดิ้งกิงกล่องแก้วแล้วเราก็น้อมนึกเลยค่ะว่าหลวงปู่ขาจัดการให้หมดเลยสำหรับใครที่งงและกลัวว่าจะพูดไม่ถูกนะก็บอกหลวงปู่คะจัดการให้หมดเลยตามคำอธิษฐานที่หลวงตาเคยสอนพวกหนูเอาไว้หนูจะทำหน้าที่ประคองแสงบุญหลวงปู่ช่วยจัดการให้ด้วยนะคะ thank you ค่ะแล้วเราก็สัพเพพุทธาหรือจะใช้การนึกก็ได้มานะมารับบุญให้หมดเลยเอาบุญไปเอาเงินมาใครก็ตามที่มีกำลังแล้วกลับมาเกื้อกูลและสนับสนุนกันแบบฉับพลันทันใจด้วยนะอันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะ
ใช่แล้วก็นอกจากจะขอบารมีหลวงปู่ดูแล้วนะครับ ก็นึกถึงบุญที่เราสร้างมาด้วยที่พี่เกดว่าเมื่อสักครู่เนี้ย ไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิ
ตักข้าวให้เพื่อน
หยอดตู้ก็ดีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็นึกถึงพระที่เรากลับด้วย ใช่
ไม่ว่าบุญเล็กบุญน้อยเราสามารถนึกได้หมดแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆแบบว่าอุ๊ยกลัวนึกไม่ครบนะคะนึกเท่าที่นึกได้จุดใหญ่ใจความในการสัพเพคือต้องประคองใจให้เบาและสบายนะคะถ้ารู้สึกอึดอัดกับการที่ต้องนั่งนึกในทุกบุญก็ขอหลวงปู่นะคะไปรวมบุญทั้งหมดที่หนูทำเอาไว้แต่ถ้าใครนะคะอิ่มอกอิ่มใจกับบุญใดเป็นพิเศษสามารถนึก ให้สังเกตขั้วอารมณ์ให้มันละมุนละไมหวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอนพอมันละมุนละไมปุ๊บหลวงปู่คะเมตตาจัดการให้หน่อยอันนี้แหละค่ะจะส่งประสิทธิภาพที่สุดวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตามหลอยที่ช่วยมาไขข้อข้องใจให้ด้วยนะคะ
ครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าสาธุค่ะ
สาธุครับ